พี่มี่เอาหลบ อุ้ยที่แขนมีอะไรคะ มองไม่เห็นเลย ตัวอะไร
ลาบูบู
อืม
ป้าบอกว่าลาคูคู่
อยากคู่
อืมป้าพูดผิดใช่ไหมแม่
ฮะ
ป้าพูดผิดใช่ไหมแม่
มีว่าพูดผิดไหมล่ะคะ
พูดผิดเลย
เหรออ่ะดูดนมบ้าง ฝึกฝึกคออืม <laughs> ดูดดีๆค่ะ หน้าตาอ่อนเหรอ กวนทริกวนทริกวนตึ๊ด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  กวนตึ๊ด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 ที่สุดเลย
ไม่อร่อยไม่
อืม
อร่อย
อ๋อเหรอ
ไม่อร่อย
<laughs>
ไม่อร่อย
อ๋อเหรอมาก
มามามา
อันนี้อะไรคะ อันนี้คืออะไร What is this?
ทุกคน
โอ้ อร่อยไหมคะ อู้กินคำโตเลยอื้อหือเสียงกรอบเชียว
อืม
<laughs> สายขนาดนี้ลุกมาเต้นเถอะลูก
ไม่ตลกจัง
แม่ขำหนูนั่นแหละ
นี่ค่ะนี่นั่นแหละ
กินหมดไหมเนี่ยคะ อืม นี่ค่ะ นี่ค่ะ กินหมดไหมคะ อ่าไม่สนใจแม่ละ กินหมดไหมอ่ะ เขาเคยกินโอ้จริงเหรอ แล้วเมื่อวานกินหมดไหมอะ กินคนเดียวหมดเลยเหรอป๊าป๊าช่วยไหม ใช่เหรอ
ช่วย
อืมช่วย
ช่วยนิดเดียว
อืมกินเก่งขนาดนั้นเลย มันไม่เค็ม
ไม่กินหมดเลย
อืม อร่อย ดูจาก อืม จกกินใหญ่เลยอืม อืม นี่กินดีๆลูกควานหาอะไร แซ่บบอก
เจ็บบ่
แซ่บบอก
เจ็บบ่
รอยดังหู
เจ็บอย่างโง่
<laughs> さよならบ๊ายบาย
อย่าพึ่ง อย่าพึ่งนะ กดยัง จะไม่กดเหรอ นี่ก็บอกอย่าพึ่งใช่ไหม
ไม่มีหางเสียงเลยค่ะ
อย่าพึ่งค่ะ
อืมหลักยาวมันก็เวอร์เกิน
อย่าพึ่งค่ะ